สอนใช้ which กับ that แบบเข้าใจง่ายนะครับ วันนี้รับรองว่าดูจบแล้วเข้าใจกระจ่างแน่นอนครับ วันนี้จะมีคำถามด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ที่เราจะมาเรียนรู้วิธีใช้ which กับ that ด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ข้อแรกนะครับ The computer blank I use is very fast ตอบอะไรดีครับ Which หรือว่า that คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ B นะครับ that the computer that I use is very fast แปลว่าคอมพิวเตอร์เครื่องที่ผมใช้เนี่ยมันเร็วมากนะครับ มาดูว่าเพราะอะไรถึงตอบ that นะครับ โครงสร้างคือประธานตามด้วย that ที่แปลว่าที่จุดๆๆนะครับ แล้วก็ส่วนขยายที่ทำให้ประโยคสมบูรณ์ แล้วก็เป็นกริยาหลักของประโยคนะครับ มาดูโครงสร้างของโจทย์กัน The computer คือประธานตามด้วย that ตามด้วยส่วนขยาย I use ตามด้วยกริยาหลักคือ is แล้วก็ very fast มี 4 ส่วนนะครับ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมครับ The glasses that are on the desk are mine. แว่นตาที่อยู่บนโต๊ะเป็นของฉัน อันนี้หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าตรง that are on the desk เป็นส่วนขยายที่ทำให้ประโยคนี้สมบูรณ์มากขึ้น ถ้าไม่มีเป็นยังไงครับ ไม่มีจะเป็นว่าแว่นตาเป็นของฉัน แว่นตาไหนครับ ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดมีคำว่าที่อยู่บนโต๊ะ ก็เจาะจงมากขึ้นว่า อ๋อ นี่ไง แว่นตาที่อยู่บนโต๊ะเป็นของฉัน โอเคนะครับ อีกอันหนึ่ง The car that he drives to work is very old. รถที่เขาขับไปทำงานเนี่ยเก่ามากแล้ว เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มี that he drives to work แปลว่าอะไรครับ แปลว่ารถเก่ามากแล้ว รถคันไหนครับ ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีคำว่าที่เขาขับไปทำงาน อ๋อ หมายถึงคันนั้นนั่นเอง รถคันนั้นน่ะที่เขาขับไปทำงานมันเก่ามากแล้ว โอเคนะครับ นี่คือส่วนขยายทำให้ประโยคสมบูรณ์ อีกอันหนึ่ง The book that she recommended is sold out. หนังสือที่เธอแนะนำขายหมดแล้วนะครับ เหมือนเดิม ถ้าไม่มีส่วนขยายจะเป็นไงครับ หนังสือ is sold out หนังสือขายหมดแล้ว หนังสืออะไรไม่รู้นะครับ ดังนั้นจำเป็นต้องมีที่เธอแนะนำ that she recommended โอเคนะครับ นี่คือการใช้ that เข้ามาเติมส่วนขยายทำให้ประโยคเนี่ยสมบูรณ์นะครับ ข้อ 2 นะครับ My house blank is in Chiang Mai is for sale ตอบอะไรดีครับ which หรือว่า that ข้อนี้มีคำใบ้อยู่ในโจทย์ไหมครับ ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่ามีคอมมาอยู่ 2 จุดใช่ไหมครับ เอ๊มีคำใบ้แล้วตอบอะไรดีครับ ตอบข้อ A นะครับ which my house which is in Chiang Mai is for sale แปลว่าบ้านของฉันที่เชียงใหม่เนี่ย ประกาศขายอยู่นะ โอเคนะครับ มาดูว่าทำไมถึงตอบ which นะครับ โครงสร้างคือประธานแล้วก็ comma ตามด้วย which ที่แปลว่าที่จุดๆๆตามด้วยส่วนขยายที่ไม่มีก็ได้ เมื่อกี้ข้อแรกคือส่วนขยายที่ทำให้ประโยคสมบูรณ์ต้องมี แต่ข้อนี้เป็นส่วนขยายที่ไม่มีก็ได้นะครับ ตามด้วย comma อีกครั้งหนึ่งแล้วก็คำกริยานะครับ มาดูโจทย์กัน my house คือประธานแล้วก็ comma นะครับ which ที่จุดๆๆแล้วก็ส่วนขยายที่ไม่มีก็ได้คือ is in Chiang Mai แล้วก็คำกริยาคือ is นะครับ แล้วก็ for sale มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมครับ This sandwich comma which has ham and cheese comma is delicious แปลว่าอะไรครับ แซนด์วิชนี้ที่ใส่แฮมกับชีสอร่อยมาก สังเกตว่าถ้าไม่มี which has ham and cheese ยังเข้าใจได้อยู่ไหมครับ จะเป็นแซนด์วิชนี้อร่อยมาก ถูกไหมครับ ก็เข้าใจได้ใช่ไหมครับ แซนด์วิชนี้อร่อยมาก ก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์ This sandwich is delicious ก็ได้ หรือถ้าเพิ่มเข้าไปก็เป็น which has ham and cheese ดังนั้นส่วน which has ham and cheese นี่คือส่วนขยายที่เพิ่มเข้ามาที่มีหรือไม่มีก็ได้ โอเคนะครับ ต่อมา This pair of pants which no longer fits me should be given away แปลว่า กางเกงตัวนี้ที่ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยควรเอาไปบริจาค เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดไม่มีตรงกลางเป็นไงครับ กางเกงตัวนี้ควรเอาไปบริจาคก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ถูกไหมครับ ดังนั้นตรงนี้มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ถ้ามีต้องใส่คอมมาหน้า which และ คอมมาท้ายส่วนขยายนะครับ which no longer fits me เพิ่มเติมว่ากางเกงตัวนี้คือตัวที่ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยควรจะนำไปบริจาค โอเคนะครับแซนด์วิชนี้แซนด์วิชไหนคือแซนด์วิชที่มีแฮมกับชีสเนี่ยอร่อยมาก มีก็เพิ่มความชัดเจนมากขึ้น ไม่มีก็ยังเข้าใจได้อยู่นะครับ สุดท้าย That dog which belongs to my neighbor is very friendly. แปลว่า สุนัขตัวนั้นที่เป็นของเพื่อนบ้านเป็นมิตรมากๆ เหมือนเดิมครับ ถ้าไม่มีตรงกลางนี้นะครับ จะแปลว่าสุนัขตัวนั้นเป็นมิตรมากๆ ก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์เข้าใจได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีเพิ่มเข้ามาก็จะเข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นว่าหมายถึงตัวไหนนะครับ สุนัขตัวนั้นที่เป็นของเพื่อนบ้าน which belongs to my neighbor is very friendly โอเคนะครับ ข้อแรกคือส่วนขยายที่ต้องมีนะครับ ข้อนี้คือส่วนขยายที่มีหรือไม่มีก็ได้และต้องมีคอมมาเสมอนะครับ ข้อที่ 3 I have a dream blank I never told anyone ตอบอะไรดีครับ which หรือว่า that ข้อนี้มีคำใบ้ไหมครับบางคนเริ่มจับจุดได้ว่า เอ๊ะ โจทย์ข้อนี้ไม่มีคอมมางั้นเดาว่า that ละกัน that เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ I have a dream that I never told anyone ฉันมีความฝันที่ฉันไม่เคยบอกใครนะครับ มาดูว่าทำไมถึงตอบ that นะครับ ข้อนี้เป็นประโยคนะครับ ตามด้วย that ที่แปลว่าที่จุดๆๆตามด้วยส่วนขยายที่เจาะจงว่ากำลังพูดถึงสิ่งไหน อาจจะสื่อว่ามีมากกว่าหนึ่งนะครับ มาดูโครงสร้างของโจทย์นะครับ I have a dream คือประโยคนะครับ ฉันมีความฝัน that ที่จุดๆๆส่วนขยายคือ ฉันไม่เคยบอกใคร แปลว่าฉันมีความฝันอาจจะมีความฝันเยอะเลย แต่ว่ามีความฝันอยู่อันหนึ่งอะที่ฉันไม่เคยบอกใคร โอเคนะครับ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ This is the computer that I use for work. นี่คือคอมพิวเตอร์ที่ฉันใช้ทำงานกำลังสื่อว่าอะไรครับกำลังสื่อว่ามีคอมพิวเตอร์มากกว่า 1 เครื่อง แต่ว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ฉันใช้ทำงาน เครื่องอื่นอาจจะเอาไว้เล่นเกม อาจจะเอาไว้ให้ลูกใช้นะครับ แต่เครื่องนี้เนี่ยฉันเอาไว้ทำงานนะครับ เป็นส่วนขยายที่เจาะจงมากขึ้นว่ากำลังพูดถึงสิ่งไหน อีกอันหนึ่ง I want a phone that has four cameras. ฉันอยากได้โทรศัพท์ที่มีกล้อง 4 ตัว โอเคนะครับ สื่อว่าอะไรครับ สื่อว่ามีโทรศัพท์ให้เลือกเนี่ยหลายแบบ แต่ว่าฉันเจาะจงว่าฉันต้องการแบบนี้แบบที่มีกล้อง 4 ตัว โอเคนะครับ ฉันอยากได้โทรศัพท์ที่มีกล้อง 4 ตัว เป็นการเจาะจงมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างการใช้ในชีวิตจริงนะครับ เช่น Can I have a look at that phone? ขอดูโทรศัพท์เครื่องนั้นหน่อยได้ไหม คนขายก็บอกว่า Which one? เครื่องไหนล่ะ เราก็ตอบว่า The one that has four cameras. เครื่องนั้นแหละที่มีกล้อง 4 ตัว โอเคนะครับ That has four cameras เป็นการเจาะจงมากขึ้นว่าหมายถึงเครื่องไหนนะครับ ข้อ 4 ข้อสุดท้ายนะครับ The bag in blank I kept my iPad was stolen. ตอบอะไรดีครับ Which หรือว่า that ข้อนี้มีคำใบ้ในโจทย์ไหมครับ บางคนเห็นว่า เอ้ย ข้อนี้ไม่มีคอมมาตอบ that เลยละกัน That เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ ข้อนี้ต้องตอบ which นะครับ The bag in which I kept my iPad was stolen แปลว่ากระเป๋าที่ฉันเก็บ iPad ไว้ข้างในเนี่ย มันถูกขโมยไปนั่นเองนะครับทำไมถึงตอบ which ครับ เพราะว่าข้อนี้มีคำใบ้อยู่แล้วนะครับ คือ in in คือ preposition ที่เอาไว้บอกตำแหน่งนะครับ ว่าเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ โอเค มาดูคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ โจทย์ข้อนี้ใช้ preposition นำหน้า which และไม่มีคอมมานะครับ เราสามารถเรียงประโยคใหม่ได้ไหม มาดูกันนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือ The bag which I kept my iPad in was stolen. ข้อนี้ผิดเพราะอะไรครับ ผิดเพราะไม่มีคอมมานะครับ The bag which I kept my iPad in ก็ดูฟังเข้าใจง่ายกว่าใช่ไหมครับ กระเป๋าที่ฉันเก็บ iPad ไว้ข้างในเนี่ยถูกขโมย ซึ่งมันก็ถูกนะครับ แต่ว่าต้องมีคอมมาด้วยนะครับ คือข้อนี้นะครับ เขียนเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามีคอมมาหน้า which แล้วก็หลังส่วนขยายนะครับ โอเคนะครับ The bag which I kept my iPad in was stolen แบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะดูเข้าใจง่ายกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขียนแบบนี้เนี่ยต้องมีคอมมาแต่แบบนี้ไม่ต้องมีนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือแบบเป็นโจทย์นั่นเองนะครับ The bag in which I kept my iPad was stolen ต่างกันยังไงครับ ต่างกันตรงที่สลับ preposition ไปอยู่หน้า which แทนนะครับ สังเกตใช่ไหมครับ อันนี้เป็น kept my iPad in อันนี้เป็น in which I kept my iPad โอเคนะครับ ถ้าไม่ใส่คอมมา preposition ต้องอยู่หน้า which หรือถ้าเกิดแบบนี้ล่ะครับ ใช้ that ได้ไหม The bag that I kept my iPad in was stolen ก็ได้นะครับ สามารถใช้ that แทนก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีคอมมานะครับ that จะไม่เติมคอมมานะครับ โอเค ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าประโยค which นะครับ ถ้าไม่ใส่คอมมาเนี่ย ต้องสลับ preposition มาอยู่หน้า which เสมอ โอเคนะครับ ครับมาถึงช่วงทบทวนนะครับ วันนี้มี 4 ข้อนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกัน ข้อแรกคือ ประธานบวก that จุดๆๆตามด้วยส่วนขยายที่ทำให้ประโยคสมบูรณ์แล้วก็กริยาหลักนะครับ คือ The glasses that are on the desk are mine. แว่นตาที่อยู่บนโต๊ะเป็นของฉัน ถ้าไม่มีตรงนี้ประโยคจะไม่สมบูรณ์นะครับ จะเป็นแว่นตาเป็นของฉัน แว่นตาไหนไม่รู้นะครับ The glasses are mine ก็เป็นประโยคที่ฟังแล้วกำกวมนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคำว่า The glasses that are on the desk are mine อ๋อ แว่นตาอันนั้นน่ะที่อยู่บนโต๊ะคือแว่นของฉัน โอเคนะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับจำเป็นต้องมี แล้วก็ glasses เนี่ยเป็นพหูพจน์เสมอนะครับ เพราะว่าแว่นมี 2 ขาแล้วก็ 2 เลนใช่ไหมครับ จะใช้เป็นพหูพจน์เสมอนะครับ ต่อมาข้อ 2 ครับ เป็นประโยคที่ประธานแล้วก็ comma แล้วก็ which ที่จุดๆๆตามด้วยส่วนขยายที่มีหรือไม่มีก็ได้ แล้วก็ comma ปิดท้ายแล้วก็ตามด้วยกริยานะครับ มี comma หน้า which เสมอ ตัวอย่างเช่น This sandwich, comma which has ham and cheese, comma is delicious แปลว่าแซนด์วิชนี้ที่ใส่แฮมกับชีสเนี่ยอร่อยมาก ถ้าไม่มีก็ยังเข้าใจได้อยู่นะครับ แปลว่าแซนด์วิชนี้อร่อยมาก This sandwich is delicious ก็เข้าใจได้ แต่ถ้าเกิดมีก็ดีกว่าก็ชัดเจนมากขึ้น แซนด์วิชไหนครับ แซนด์วิชนี้ที่ใส่แฮมกับชีสนั่นเองนะครับ ข้อ 3 ประโยคที่เป็นประโยคนะครับ แล้วก็ตามด้วย that จะเป็นว่าที่จุดๆๆตามด้วยส่วนขยายที่เจาะจงว่ากำลังพูดถึงสิ่งไหนอาจจะมีมากกว่า 1 นะครับ ตัวอย่างเช่น This is the computer that I use for work. นี่คือคอมพิวเตอร์ที่ฉันใช้ทำงาน สื่อว่าอะไรครับ สื่อว่ามีคอมพิวเตอร์มากกว่า 1 เครื่อง เพราะว่ากำลังเจาะจงว่าเครื่องนี้เนี่ยคือเครื่องที่ฉันใช้ทำงาน ส่วนเครื่องอื่นเนี่ยใช้เล่นเกม ใช้ให้ลูกเรียนหนังสืออะไรก็ว่าไปนะครับ ข้อสุดท้าย ข้อนี้เป็น The bag in which I kept my iPad was stolen. ข้อนี้เป็นประโยคที่เราสลับ preposition ไปอยู่หน้า which แทนนะครับจำไว้ว่าประโยค which ถ้าไม่ใส่ comma ต้องสลับ preposition มาอยู่หน้า which เสมอนะครับ The bag in which I kept my iPad was stolen. โอเคนะครับ ช่วงแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ประโยคไหนถูก ประโยคไหนผิดมาดูกันนะครับ ประโยคแรกคือ The pen which you took is mine. อันนี้ถูกหรือผิดครับ ข้อ B ครับ This is the project on that I'm working. อันนี้ถูกหรือผิดครับ พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมไปเฉลยให้ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ